จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีถวายผ้าไตร ห้าพัน ชุด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่ ขณะที่ชาวจีนจำนวนมาก บินตรงมาลงเชียงใหม่เพื่อร่วมพิธีดังกล่าวอย่างคึกคัก ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาประชุมเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ แปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีกรมพละศึกษายืนยันความพร้อมด้านสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิด มีมาตรฐานเทียบเท่ากับสนามแข่งขันกีฬาซีเกม บริษัทบาริสต้าบัดดี้จำกัดเปิดตัวไซรัปนำเข้าจากเกาหลี พร้อมจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับผู้ที่สนใจ ได้สร้างสรรค์เมนูใหม่เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้าน เปิดตัวครั้งแรกในส่วนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ หลายหน่วยงานร่วมปลูกต้นราชพฤกษ์ตลอดเส้นทางการท่องเที่ยวหลักของอำเภอแม่แตง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะคุณผู้ชมวันนี้ติดตามข่าวสารได้เช่นเคยค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ หลายท่านคงจะเดินทางกลับมาพร้อมที่จะทำทำงานในวันพรุ่งนี้กันแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดยาวหลายวันเลยค่ะ ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ ก็จะได้เริ่มต้นทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ หลายท่านคงจะได้ไปร่วมนะคะใน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งแต่ละวัดนะคะในแต่ละพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันอาสาฬหบูชาเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ซึ่งวันอาสาฬหบูชาค่ะตรงกับคือวันที่ขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ เดือน แปด ของทุกปี โดยในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม ก็คือเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ก็มีกิจกรรมที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมในช่วงเช้านะคะก่อนที่จะมีการเวียนเทียนในช่วงค่ำๆนะคะ เมื่อวานนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลายวัดก็จัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ให้พุทธศาสนิกชนค่ะ ได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญวันนี้ค่ะก็เป็นวันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาก็เป็นวันที่พระสงฆ์ค่ะจะต้องอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งนะคะ ตลอดการเข้าพรรษาในช่วง สาม เดือนนี้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนนะคะ ในช่วงเข้าพรรษานี้ก็คือ งดเหล้าเข้าพรรษา แล้วก็ลดละเลิกอบายมุขสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ตลอดช่วงเข้าพรรษานี้ด้วย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันด้วยการคืนพื้นที่สีเขียวให้กับธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมหลายหน่วยงานค่ะก็ได้ร่วมกันปลูกต้นราชพฤกษ์นะคะ ตลอดเส้นทางการท่องเที่ยวหลักๆในอำเภอแม่แตง ห้า เส้นทางด้วยกันค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการรักษาระบบนิเวศที่สำคัญเป็นการส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวของอำเภอแม่แตงค่ะ นายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการปลูกต้นราชพฤกษ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีจำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้นโดยเมื่อวานนะคะมีผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมมากมายค่ะอาทิพลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะคะนายวิสูตรบัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นายชุมพรแสงมณีนายกสโมสรไลออนสามฝั่งแกนและดรบุญทาชัยเลิศนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นางวัฒนาทองสุขนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวแม่แตงเปิดเผยว่าการปลูกต้นราชพฤกษ์ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจของนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวแม่แตงคนเก่าคือดรบุญทาชัยเลิศค่ะท่านมีความตั้งใจว่าจะปลูกต้นราชพฤกษ์ในเส้นทางท่องเที่ยวหลักของอำเภอแม่แตงแต่เนื่องจากว่าท่านหมดวาระไปก่อนนะคะดังนั้นจึงได้มีการสานต่อเนื่องจากมองว่าโครงการดังกล่าวค่ะเป็นโครงการที่ดีที่จะพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวของแม่แตงเมื่อถึงช่วงหน้าร้อนนะคะเส้นทางทั้งหมดก็จะสวยงามด้วยดอกราชพฤกษ์ที่เหลืองอร่ามตลอดสองฝั่งค่ะและหลังจากปลูกแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงเจ้าของผู้ที่ปลูกต้นดังกล่าวค่ะจะมาดูแลต้นราชพฤกษ์ของตนเองเพราะว่ามีป้ายชื่อติดไว้เรียบร้อยนะคะดังนั้นจึงไม่ต้องเป็นกังวลว่าปลูกเสร็จแล้วต้นราชพฤกษ์จะออกดอกหรือว่าตายหรือไม่ค่ะสำหรับการปลูกต้นราชพฤกษ์ในเส้นทางการท่องเที่ยวอำเภอแม่แตงมีการปลูกทั้งหมด ห้า เส้นทางหลักค่ะได้แก่เส้นทางบ้านร่ำเปิงถึงสันป่ายางนะคะปากทางบ้านช้างถึงกึดช้างเส้นทางกึดช้างแล้วก็เส้นทางเมืองแกนพัฒนาค่ะซ่อมแซมจากของเดิมนะคะที่ปลูกไว้แล้วล่าสุดก็คือได้ปลูกเส้นทางวัดทานทิพย์ทางเข้าปางช้างแม่ตะมานอีก สองร้อย ต้นเพื่อเป็นการส่งเสริมความสวยงามในท้องถิ่นรักษาระบบนิเวศและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับธรรมชาติซึ่งต้นไม้ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานสมาคมและประชาชนจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อย ต้นค่ะคาดว่าอีกไม่นานเส้นทางเหล่านี้จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดของอำเภอแม่แตงอีกหนึ่งไฮไลท์การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่อย่างแน่นอนค่ะ
ธรรมชาติให้กับอ่า อ่าพลิกฟื้นผืนป่าให้กับธรรมชาติ แล้วก็ อ่าปลูกห้าเส้นทางหลัก คือเส้นทางท่องเที่ยวของแม่แตง เส้นทางที่หนึ่งคือจากบ้านลำเปิงจนถึงสันปะยาง ก็ปลูกไปเมื่อวันที่สิบสองนะคะ แล้วก็อ่าเส้นทางที่สองคือบ้านช้าง จากอ่าปากทางบ้านช้างจนถึงกืดช้าง ปลูกไปสองร้อยต้น ก็คือปลูกเมื่อวันที่สิบสี่ อ่าเดือนนี้ที่ผ่านมา แล้วก็เมื่อวันที่สิบหก ปลูกเส้นกืดช้าง ต่อจากบ้านช้างไปถึงกืดช้างอีกสองร้อยต้น แล้วก็เมื่อวันที่สิบเจ็ด ปลูกที่เมืองแกน เส้นเมืองแกน เส้นที่สี่นะคะ เส้นเมืองแกนสองร้อยต้นเหมือนกัน เมืองแกนก็เป็นการซ่อมแซมของเดิมที่ปลูกไว้แล้วนะคะ คืออ่าแล้ววันนี้ก็จะปลูกที่นี่สองร้อยต้น
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในโอกาสมหามงคลและที่สำคัญเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวและรักษาระบบนิเวศนะคะคืนพื้นที่สีเขียวให้กับธรรมชาติด้วยค่ะก็อีกไม่นานนะคะเราคงจะได้เห็นเส้นทางการท่องเที่ยวหลักๆห้าเส้นทางในอำเภอแม่แตงค่ะเหลืองอร่ามไปด้วยดอกดอกราชพฤกษ์นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญในการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่แหละค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้ทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่องสี่แห่งนี้และทางช่องไฮนอตนิวค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคงกกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ รัฐธรรมนูญเป็นกติกานำมาซึ่งรากฐานแห่งการปกครองรักกันฉันพี่ฉันน้องไทยแผ่นดินทองมั่นคงอบอุ่น บ้านเมืองจะก้าวรุกไป เราต้องร่วมมือร่วมใจค้ำจุน เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบคำตอบอยู่ที่คุณใช้วิจารณญาณ
เอาไปกันเด้อหมู่เฮา จากแปดโมงเช้าฮอดสิบหกนาฬิกา ใช้สิทธิพิจารณา เลือกกาช่องใดอยู่ที่ใจของท่าน ออกไปใช้เสียงใช้สิทธิ์ร่วมรับผิดชอบบ้านเมืองนำกัน หนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนของท่านช่วยกันสร้างสรรค์ระบอบประชาธิปไตย
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
คนไทยภาคใดแหล่งใดรักประชาธิปไตยรักความเสรี ไปลงประชามติเป็นพลเมืองดีหน้าที่ของชาวไทย ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ช่วยนำพาชาติให้เจริญก้าวไกล ดอกไม้ประชาธิปไตยหกสิบห้าล้านใจคนไทยบานสะพรั่ง
ประชามติห่วมใจพี่น้องอุ่นใจเจ้าไทยม้วนลำใส่ใจเฮียนหูติดตามศึกษาเนื้อความเพื่อมันกระจ่างบ้านเมืองจะกำจะจุนรัฐธรรมนูญต้องเป็นที่ตั้ง หนึ่งเสียงหนึ่งใจหนึ่งพลังร่วมกันสรรสร้างบ้านเฮาเมือง เฮา เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคนไปลงประชามติพี่น้องทุกคน ไปลงประชามติ